รักมากต้มไก่กระเสียบ
แต่ไอ้ร้อนดีคักรอใส่กู
ต้มไก่กระเสียบเนาะเนาะ
สดน้ำสดน้ำนี่แหละ
แซ่บ อืม
สดน้ำน้ำซุปใส่เครื่องใส่อย่างหลายๆนี่แหละผู้ปีสองเจ็ดเฮา
เออมีแห้งครับ โอ้ยนี่มันแซ่บครับ เออ
ผมดำ
เป็นไงครับ
สดน้ำไม่ไร
ขนาดลดน้ำหนักเนี่ยเนี่ย ร้องดีครับอืม
อ่า
การตัวลดน้ำหนัก แมน
สับไก่งามเป็นแต่ได้เมียผู้งามแต่ว่า
เฮ้ยเอาไป
แต่ว่าแต่ว่าเมียกับผู้งามแล้วว่ามีเมียอะไรเด้อบักนี้
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
นี่ครับผมงามเลย เดี๋ยวเครื่องแกงเขาโอ้ยหอมครับว่ะ
ว่ามาถ่ายพวกนั้นมา
นี่ครับผมใส่ได้ป่ะแต่ว่าเครื่องแกงเนี่ยบอกคำเดียวว่ามันมันสูตรไปสูตรมันนะนะ ความจริงจะเอาแบบแบบไม่มีน้ำก็ได้นะแบบไม่มีน้ำสดนะครับแต่ว่าอันนี้เขา
ไม่อร่อยนะไม่มีน้ำซุป
ไอ้เด็กน้อยสุดน้ำซุปน้ำน้ำต้มน้ำนะ
ไก่มันหน่อย
ไก่มันหน่อยนะ แล้วผู้สับไก่กับสับง่ามอ่ะโอ้หัวยังอยู่สดน้ำบ่
ซดน้ำบ่เนื้อให้หมากิน
ตัวตัว
น้ำ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มา
โซฟาโซฟา โอ้ยแบบ เดี๋ยว สดน้ำครับผมสดน้ำวุฒเอามาใส่แล้ววุฒ รสชาติแล้วเคยละ หาไปได้ใบกะเพราครับผม ผักหอมใส่ลงไป นี่แบบแกงปลาเลยแกงปลาครับผม
นะพี่
คนชิมมาแล้วคนชิมมาแล้ว กินได้ปะแกงแกง
เจ๋วเลยพี่เจ๋วเลย
แกงไหม
เฮ้ย
ครับผม
สุกยังอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกพอดี
ไม่ไปละแกงตายกินนี้ให้กูเลยเลย
สุก สุกพอดีเลยสุกพอดีเลยพวกมา
แจ๋วเลยพี่แจ๋วเลย
นี่เจ้า
ไม่ได้กินฝีมือพี่หลองมานานแล้ว
เจ้าพ่ออันนี้ครับผมเจ้าพ่อขุนแผนครับแสงกระทาน
เอาสักองค์ไหม
<laughs> พอแล้วองค์เดียวก็วุ่นวายแล้วพอได้ไหม คุณว่า
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อ่ะ
อร่อยมาก
ครับ นี่ครับผมก็ตักให้มาแล้วรอบแรก ไก่ตัวเล็กครับผมก็อาศัยซดน้ำซดอะไรกันไป ก้าวหน้าก้าวหน้าซดน้ำซุปน้ำซุป
โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยเลย
ผมก้าวหน้าก่อน
เอาน้ำเยอะๆนะน้ำเยอะๆนะ ป๊าด
ร้อนร้อนร้อนถ้าผมเป็นพ่อครัวนะบอกเลยว่านักมวย แซ่บเวอร์ครับผม เย่
เสิร์ฟด้วยเสิร์ฟด้วย
ครับครับผมสดร้อนๆนะครับ
Thank you เลยครับพี่ขอบคุณครับ Thank you เลย
เย้ สดร้อนๆสดร้อนๆหน่อย
เสิร์ฟลงที่เลยนะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
มันต้องมีอะไร เย่มันต้องมีอะไรสดร้อนๆหน่อย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ย พอได้ปะ
ทีเด็ดเลยพี่
อันนี้ก็คือว่าเครื่องยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับผม
ลาบภาคใต้เหรอพี่
มาแกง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 
อืมแกงไม่หรออ้าวแกงอมแกงอมอีสาน
ขอขอให้มีเมียใต้ทีเถอะลูกหลานก็ได้
ไปผมไปผม
อยากกูอยากไปใต้กูอยากไปใต้
ไปผมไปผม
คืนนี้ค่อยไปเคลียร์กันแล้วกันนี่
คนเรามันถ้าซ้อมเหนื่อยมันต้องมีพวกน้ำต้มพวกอะไรซุปด้วย
อร่อยจริง
นะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำต้มหมดไม่ใช่ไปตักอีก ไก่ตัวเล็ก
เดี๋ยวที่พระกรบอกว่าพรุ่งนี้เอาไก่ไปสองตัว
เอาไก่มาดิเดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยวทำให้กินไก่ก็ตัวละร้อยกว่าบาทเอง
ไก่วัดไป ไก่วัดไป ไปไล่กันไก่แจ้
ไก่บ้านใส่เอา
เดี๋ยวขอไก่ไป
เบิดแล้วถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวไปตักหมอเอ้ยถ้วยหนึ่งให้กันต้นหน่อย นานทีกินร้อนๆมันก็แซ่บเนาะ
อืมอร่อยพี่
สดเด้อ
อืมอืม
บุญอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ที่รักงอกต้มไก่กระเสียบ
แต่ไอ้ร้องดีคักรอใส่กู
ต้มไก่กระเสียบเนาะเนาะ
สดน้ำสดน้ำนี่แหละ
เสียบอืม เออ
สดน้ำน้ำซุปใส่เครื่องใส่อย่างหลายๆนี่ละพูดกี่ซอกเจนอ
พี่ โอ้ยนี่มันเสียบครับ เออโอ้ย
ไอ้มึงดำ
เป็นไงครับ
สดน้ำไม่ไร
ขนาดลดน้ำหนักเนี่ยเนี่ย น้องดีครับ
อ่า
การพูดตัวพูดลดน้ำหนัก แมน เออ ไปร้องดีครับ
ฮะ สดน้ำสดน้ำไม่
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
ต้มไก่แกงไก่
ใส่น้
น้องกูเนี่ยมันว่าแตะกู
อืม แบตเล็กไม่ดีสุดยอด
ก็สุปะกูเด็กพอดีป่ะ
ไม่ ครับครับ
น้ำก็เดียวครับ
โอ้ยครับ
ยำคนบอกบอกกูมึงเสียเทียนกูเลยว่าเดียว
เลี้ยงเดียว เกลียด ไปว่าไอ้เจ้าจะไหนนั่นดีบ่ได้เด้ได้อะไร
มีคนบอกคุณไปเลย
อืม เขาเกลียดแทนเลย
เออยำคนบอกเพื่อนกูเสียเทียนกู
อืมไม่ยัง มันล้าเหรอ
กันกันกันของกันช่วยเนี่ย
วันนี้กินสองน้อง
โอ้ยตายของไก่บ้าเนี่ย
ใกล้ไปนะ
อ่ะ
ร้องเรียก
ต้นน้ำซุปอะไรครับ
เอ้ย
ไอ้
โอ้ย
โอ้พี่หลองโอ้ไม่ชวนน้องเลย
ตั้งกันเลยสดสดน้ำซุปเอาน้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปครับผม
งั้นจะลดน้ำหนักก่อน
หลัง สดร้อนๆพี่ อ่ะ ไปกัน
แดกเยอะเฮ้ยแดกเยอะนะแดกเยอะ
เสียงสดยังพี่
ไม่อร่อย
สดสดให้น้องหน่อย
เออพี่ลุกก็ได้เมืองไทย
หมดแล้ว
เอาเอาดิสดสดน้องหน่อย
นั่งมองยืนมองขนาดนี้อ่ะ พี่ยอมมาได้
สดยัง
มาเร็วมานั่งเร็ว
ฮะ
มานั่งมานั่ง
อะไรก็
เร็ว
วัดฉลองลำเลียง <laughs> ตั้งนี้มีแต่ตอนดิ พอได้ไหมโล่งไหมโล่งไหมสมุนไพร
มันเป็นยาว่ะ
ฮะ
เป็นยา
ไม่จะพออะไรไม่รู้จัด พอได้
มันก็พอได้แล้วมันต้องกินได้ไม่กินก็ไม่ได้
<laughs> สดร้อนร้อนร้อน มา มาเนี่ยกว่า
มิตรโอ้ยมีแต่หยา ไอ้เห็นบ้างแบบนั้นเป็นว่าเป็นควายบ่อย
โอ้ยไก่ไก่ตัวน้อยเนาะสัว ตัวทอกำปั้นแม่ไก่แม่
สดน้ำกับไข่ก็ได้หรอกสดน้ำกับไข่ก็ได้ เงย
ได้หลวงพระได้กินดอกกูน่ะโอ้นี่เราพูดกินก้อนหมูพุ่นน่ะกระดูกนะ
ไอ้เห็นมาแปด
มันสับ
ไอ้เบื้อง
มึงนี่แหละ
หันมาด้วย
ครับ
เบิ่งดิ
ไอ้เห็นมาแปดสลิดเป็นกระต่ายบ่กินผักกินยาเนี่ยเออเป็นงัวเป็นควายนั่นเนี่ยแปดสลิด
ไม่กันเว้ยเบิ่งดิโอ้ย
กินคนไหนกินหัวไก่แกชอบแย่งลูกแย่งเมียเขา มึงกินไหมถ้าถ้ามึงไม่ถ้ามึงกินเอาไว้กูมึงกินไหมน่ะ ไม่กินเลย เอาไม่กินเลยหัวไก่ถามยิง
ไม่กิน บ้ากินไก่ต้ม
มึงกินยังอมยัง
ยัง
มาเนี่ยไม่กินเหรอ
ไอ้กินดีตังให้ผมผมไม่กิน
มาเอาเนี่ยใครใครกินหัวไก่มันจะได้แย่งลูกแย่งเมียเขามากูเอง
ได้เปรียบ
อืม ลงเนี่ย กูมักกันมันชอบรสชาติเนี้ย
อร่อย
ร้อนเนี่ยร้อนอยู่ ต้องเป็นแบบนี้ไง เด้อ
ไม่ขึ้นมาสัมภาษณ์พี่
จมไก่จมไก่
ไปไปไปน็อกน็อก
แม่งคนน่ะ
ไปเตะแม่งก่อนดีกว่า
ใช่พี่เยี่ย ต้มน้ำเนี่ย ตำ
แก้แค้นให้เพื่อนพี่ด้วยนะ
เก่งกันครับ เก่งครับ
หรอไอ้วุฒิมันบอกว่าพี่ทำมันกับมันเลิกกับเมีย
ไป
ไอ้วุฒิอ่ะ
พี่เนเงินมาอัดฉีด
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะเว้ย
มันบอกพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่หลอง
มาเลย
พี่หลอง
นี่หลองหลอง
ไปเลยลาพี่ถอนไปแล้ว
พี่หลอง
พี่บอกแล้วว่ามึงไปง้อเมีย
วางให้น้องน้องผมบอกไอ้นี่ก่อน ว่าเดี๋ยวแก้แค้นให้
แกแกนให้พี่เนอัดฉีดผมด้วยนะ
อาจีดด้วย
จี้ไปก่อน
แท็กซี่
ไอ้นี่นะผมเป็นนะเดี๋ยวแก้แค้นให้นี่เงินบอก
ลงเด้อ